ทาแบบนี้เหรอพ่อ
เออ เออ
ทาสวยหนุ่มกับหนุ่มมันพอเนาะ
สมัยอีพ่อยังเป็นบ่าวเนาะทุกคนพูด
ไม่ตะกี้มันจะไม่มีแล้วกาเสื้อเนี่ย
สมัยอีพ่อเป็นบ่าว อันนี้ก็รูปเป็นพระ
นั่นคือห้องน้ำ
อันนี้ก็คือห้องน้ำเนาะ สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องแฝดบอมยูวันนี้มาอยู่กับน้องยูเนาะ วันนี้น้องยูจะพาทุกคนมาทาสีบ้านซอยอีพ่อเอ้ยทาสีเฮือนซอยอีพ่อเนาะเพราะว่า เป็นมือพักของเฮียนของเฮาเฮาก็เลยว่าซื้อสีมาทาใส่เฮือนละเด้อทุกคนมื้อนี้น้องแฝดท่านซื้อสีจะมาทาใส่เฮือนละเพราะว่า มาหลายปีละเราบ่ได้ทาสีจากเทื่อย่านอันสีมังลุหมดละ <laughs> ก็เลยว่าอีพ่อว่าซื้อสีมาทาใส่เนาะตอนนี้เรากำลังเริ่มทาสีเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการทาสีของเราเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ทาสีที่สีห้องพื้นใส่เนาะ
คันที่ลงพื้นนี่คันพอแล้วหารถ
กวดแล้วแม่บอม ฮะ
ทางอันนี้ทางเส้นน้ำยางนะ
เออ
นี่ก็คือบรรยากาศการทาสีเหือนเพิ่นมาทาสวยเนาะ
เด้อ
มีเอาไม้
เอาซอยเนี้ยไอ้ตอนที่นี่แหละมันมาทาซอย
กับ เอายังเอาเพิ่นเด้ยังเป็นหลายคนอยู่เด้สนะ
ทาซอย ไม่ของมันอยู่ นี่ก็ทาซอยนะ
ย้อนข้ามมาเกิน
ตอนนี้อีแม่เพิ่นกับกู้มองเจียออกเนาะ
มาได้วะ
เด้มีถังนึงอยู่
รู้เรื่องเหรอ
นี่
เฮาห้างมองเจียใส่หลังเฮือน
โอ้ยอันนั้นใกล้มันเดียวแค่นี้ประมาณ
ดางนกอันนี้ก็คือดางนกที่เฮาไปห้างใส่มือนั้นแม่ก็ห้างใส่อยู่หลังเฮือนอีก
มันไม่ได้ใส่ ให้เราใส่ยืมเรามาเราไปส่งเรา แต่ว่าล่างไปให้เราดี
เพราะว่านกกระจอกหลายแหงเนาะเฮาก็เลยว่าล่าง ห้างใส่หลังเฮือนอีก ได้จักตูแล้วแม่นกอยู่หลังเฮือนเจ้านี่แม่
หลายตัวที่
<laughs> ได้หลายตู
ผ่าบุเปียกไปสิระบบ
แกอันนั้นนะ
เล่นสองสามเพื่อกับบุเปียก
บ่
บ่แกอันนี้ก็แม่
ๆบุเล่นหลายเครื่องก็ได้หรอกสี่ห้องพื้น
แล้วไปเลย
ทาบางบางบางก็ได้
บรรยากาศคึกคักขนาดตอนนี้ทุกคน
นี่พูดแล้วมันนี่
ทางนี้ทาสีอันนี้สีห้องพื้นก่อนเนาะ
บ่แต่ว่า ตอนนี้นะต้อง มือบ้านมาฮอตบ้านนี้เขากันเอานี่
เอาแน่วะ
บ่ได้มันบ่แท้เขาก็เอาตึ้มใส่ตัวมาเขาก็เงี่ยงได้เลยลูกกิ้งกันเลยนี่
ว่าแต่มันลุกกี่ที
เออนี่
แกเราจับใบให้เด้อ
ว่าดำ
นี่
เพื่อนมามาจับเลยกู
เขาเงี่ยงใส่ได้เลยลูกกิ้งน่ะถ้าว่ามันแพ้นะเขาเอานี่ นี่ เอาแตะปลายมันลงก็ได้นะนี่
ๆขาขึ้นหลังมันป่าบุขึ้นมามันเบียด
เพียงพูด
เออแต่ว่าระดับนี้ก็ได้แล้วนี่นะ
งามตาขึ้นเนาะ <laughs> ส่วนอีโพเฮาก็ยืนได้แต่คำเอว <laughs> ตอนนี้เฮาก็ย้ายมาถ่าอยู่ด้านนี้แล้วเนาะทุกคน อีโพเพิ่นก็ได้ถ่าผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวน้องอยู่จะขอตัวไปทาสีช่วยอีโพก่อนเด้อ คน ตอนนี้เฮากระทามาฮอดฟากพี่แล้วเนาะตอนนี้ ฮอดทางหน้าพี่ละเดี๋ยวนี้
ข้างใน
ยังทางในยังไม่ได้ทาทาทางนอกก่อน แต่ว่ามาฮอดทางหน้าพี่ละ
มีน้ำ
อัดแล้ว
โอ้ยบ่เห็นนางลาน สู้บ่ได้แล้ว เป็นยัง
เนาะฝากนี่ก็แล้วละนี่ นี่ฝากนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นยังอิดฝากนี้อยู่
แม่ตัวนั้นอยู่ไหน
ตอนนี้น้องอยู่กับซีบาทาสีเหือนซอยอีพ่อเนาะ เพราะว่าอีพ่อทาหลายเติบแล้วเพิ่นเมื่อย น้องอยู่อาสาสมัครมาทาช่วยเพิ่น แล้วให้เพิ่นเป็นตากล้องนี่เฮา ทาแบบนี้เหรอพ่อ นี่เหรอพ่อ
เออ เออ
ทาส่วนหนุ่มกับบ่ลงเหมือนเขาเนาะ
อ่าแหละ
ถ้าเอาไม้ไปถึงเนื้อนี่ผมเอาเรื่องแจ็คบาทเนาะ ตาส้มตาสุดเลย
ตาจืด
ปิดปิด ปิด
ปีนหรอวะ
ปิดปิด
ปีนเออปีนด้าน ปีนปีน
เออ
เขาก็เข้าใจภาษาลาวเหมือนกันก็ปีนปีนปีน
คือมีสัญญาณว่ะ ฮะ สัญญาณคือมีอ่ะ บ่มี
เสียงไวไฟ
แป๊บเดียวหาซี่ก่อนเดี๋ยวบึ้งเธอ
มันเข้าดิ เออเข้า
เจ้าอยู่ไก่เด้มันก็บ่เข้าเออ
ใช่เสียบโทรศัพท์มา
ตอนนี้ ตอนนี้เฮาก็มาถ่ายอยู่ในเฮือนแล้วเนาะ ตอนนี้คนเครื่องออกมากองอลืบอยู่นี่ ตอนนี้เฮายังถ่ายอยู่ในเฮือน
ต้องกันได้ไล่เกิดก็ต้องนะ วัดกันวัด ได้ฝ่าได้สองฝ่าว่ะ เออต้องได้โอ้สองฝ่าผม
น้องยูท่าสวยพอเมื่อกี้นี้เฮาก็เลยว่าไปแต่งกินตอนนี้
เรียกเรียกไปเด้อ เออ เว้ย นี่แหละ โอ้ย เป็นบ่าววะ
<laughs> เพิ่นเบิ่งรูปอีพอสมัยอย่างน้อยๆเนาะ
ตอนนี้บ่าววะ เออเป็นบ้าได้เหรอเรียกก็ โอ้มีสาวงามเลย เออเรียกก่อนน่ะ นะ ตอนนั้นเรียกก่อน เอากินเบียร์เหล้าวะเนี่ย เบียร์ เบียร์ด้วยเบียร์นี่เบียร์เหล้าเนาะ เบียร์ลาวน่ะ ยาซีว่ะ เออ
สมัยอีพ่อยังเป็นบ่าวเนาะทุกคนพูน
ทำไมตะกี้เนี่ยมันจะไปมีอ่ะการเสือเนี่ย
สมัยอีพ่อเป็นบ่าว อันนี้ก็รูปเป็นพระสมัยอีพ่อ
ทุกคนตอนนี้เฮากะทาสีเฮือนช่วยอีพอแล้วเรียบร้อยเนาะตั้งแต่มื้อวานเพิ่นมา อันนี้ตอนเป็นตอนเช้าเนาะนี่บรรยากาศตอนเช้าให้น้องบอมเบิ่ง
ฟ้าจะบดบดเลยนึงเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ส่งคือคือว่าฝนสิตก แต่ก็บ่ตกดอก
และเราจะพาทุกคน <laughs> เราจะพาทุกคนเลาะอ้อมเฮือนของเราเนาะทาสีอันนี้ทาสีของพื้นเนาะ อีกอีกคลิปหน้าอยากเบิ่งว่าสีเฮือนของน้องแฝดแม่นสีหยังละรอท่าติดตามเบิ่งเนาะอันนี้เป็นสีของพื้นก่อนมาบอกทุกคนแค่นี้ <laughs> ไปเลาะเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวไปฮอดเสร็จละโอ้ตาย
เราจะได้ทาหมดแล้วเนาะทุกคน อันฟ้าแตะนะ
และคันว่า
อันฟ้าแตะนะ
คันว่า
ฟ้าไว้เฮียนะบาดหูบาดตา
คันว่า ในเฮือนน่ะ ทุกคนอยากเข้าอยากเข้าไปเบิ่งกันนะ <laughs> เดี๋ยวสิตกใจ
เข้าไปเบิ่งอยู่คลิปอัน อันอันนั้นเนาะถ้าไปเบิ่งอยู่คลิปอันนั้นอยู่ คลิปเซอร์ไพรส์อีแม่
นี่ห้องน้ำกันแล้วเนาะ อันนี้ถ่ายยางออกเลาะเหือนเพื่อน
อันนี้จะทาหมดเลยทุกคน มันจะบดบดลาแต่มันก็หนาวเลยทุกคน
อันไอ้นั่นก็คือห้องน้ำเขาเนาะ
ทางนี้
นั่นคือห้องน้ำ
อันนี้ก็คือห้องน้ำเนาะ
อยู่นี่บ่ทันมีห้องน้ำเนาะอีพอเอ็ดห้องน้ำค่ะชั่วคราวให้ถ่ายก่อน ก็เลยว่าได้ห้องน้ำแบบนั้นมา ยังบ่มีหันหลังคาไปทางนี้มาไป
บอกว่ามันมาเฮากระทาหมดแล้วดิ
เออมาเฮากระทาหมดแล้วเนาะแค่แค่ว่าข้างในกระทานิดนึงแต่บ่อยากให้ทุกคนเข้าไปเบิ่งมันรกโพดทุกคนเรื่องเต็มมุบ <laughs> แล้วเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยู และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของเราเป็นคลิปที่ อันอันนี้ก็ความสนุกความเฮฮาคลิปต่อไปนี้เราจะขอลาไปก่อน
เอา
อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย
อย่าลืมเข้า อย่าลืมมาเบิ่งคลิปต่อไปเด้อว่าเฮาสิทาสีสีหยัง
เนาะ
สีทางนอกและทางใน
แม่น แม่น